Lucky to be coming home
นานานา นา
someday.
สองรอบงั้นสองรอบนะ
เฮ้ยมันเป็น I'm lucky to be in love every way มันมีสองฮุกเนาะหรือจะมาหมุน
ก็รอบแรกเดินไง Someday ก็หมุนแล้วก็ฮูรอบ
อืม
เหรอ
เออ
เออ
อ่ะเอาใหม่ตรงนี้เลย
I'm lucky we're in love in every way
ไม่ใช่
จับมืออ่ะ
ท่อนแรก
ทำจับอ๋อ I'm lucky I'm in love in every way
มันเหมือนแค่แบบ
อ๋อ
เฮ้ยเรารักกันนิดเดียวพอ
I'm lucky I'm in love in every way
อ่ะ
Lucky to have stayed
เอ้ยมันต้องเปลี่ยนมืออะ
stay
เขาก็ต้องเปลี่ยน
งั้นไม่เอาเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมา อันนี้แค่แค่ธรรมดาพอเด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 แค่มองตามกันแล้วจะได้จับมือแล้วก็วนเลย ไหนจะร้องอีก
Every way
เออ
อ่ะมึงไม่เหรอ
Long in the in the and to have stay where we have stayed Lucky to be coming home someday อ๋อมาคุยใช่ไหมคะต้องกระโดดมาแล้วปึ๊บไม่เป็น
โอ้
โอ้โอ้
จึงจึงจะไป
โอ้โอ้โอ้
หมดแล้วแล้วก็จบ
โอ้
อ่ะลองกับเพลงเลยแล้วกันปะ
ฮูฮูเสร็จแล้วทำกันต่อครับ
แล้วก็ขี่คอ โอเคปะล่ะขี่คออะ
โอเคครับ
ไม่หนักใช่ไหม
ไม่เครียดเรื่องอะไรเครียดเรื่องร้องเลยนะครูที่นะหนัก
ทำให้มัน smooth นะไม่งั้นมันจะตลก
ต้องเบาไป
แต่เดี๋ยววันนี้ลองดูดู เดี๋ยวครูเงาะคงดูอีกทีนึงว่า ขี่คอไม่ขี่คอ นี่ก็ทำไว้เผื่อ ถ้าไม่ขี่ก็จบท่านี้ก็ได้
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean under the open sky. Oh my, baby, I'm tired.
But I hear you in my dreams. I feel the whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. I'm lucky I'm in love with my best friend.
Lucky to
have been where I have been.
Lucky to be coming home again. Ooh, ooh, ooh.
They don't
They don't How long it takes waiting for a love like this.
Every time
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I wait for you. I promise you, I will. I'm lucky
I'm in love with my best friend.
Lucky
to have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
I'm lucky to be in love. อ๋อชอบของเขานี่ Lucky to have stayed where we have stayed.
Lucky to be coming home
someday.
And so I'm sailing to the sea, to an island where we meet. You hear the music through the air. They put a flower in your hair.
Throw the pieces to the trees. I got the baby, you know I see as you walking, spinning round. You hold me right here, right now.
And lucky I'm
in love with my best friend.
Lucky to
have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
I'm lucky to be in love in every way.
Lucky to have
Stay where we have stayed.
Lucky to be coming home someday. Ooh, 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 ooh.
พี่ว่ามันตลกอะอันเนี้ยมันไม่ smooth เนาะ
ไอ้กระโดดข้างหลังครับเอางี้ก็ได้ครับ
เรารู้สึกไงอะมันเหมือนแบบเพราะมันเหมือนแบบเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบฮูฮูฮูชึบอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนแบบฮูฮูพร้อมแล้วหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
เอาฮูฮูฮูตึง
อยากทำปะล่ะอ่ะ
ยังไงก็ได้ครับครู
ไม่ไม่ได้ให้เลือก ถ้าอยากทำก็ต้องเอาให้ได้
ครูว่าดีหรือไม่ดีครับ
ถ้ามันทำมาแล้ว smooth มันก็น่ารักอ่ะ
เอาไงลองให้ไปทำไปซ้อมให้ครูง้อดูกันนะครับ
งั้นซ้อมให้สองแบบได้ป่ะอ่ะปิดเพลงก่อน แต่ใจอะรู้สึกว่าพอจบอันนี้แล้วมันน่ารักกว่า ถ้าจบอันนี้มันก็จะเป็นอันนี้เหมือนเดิมฮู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 ทีเดียว
แบบนี้ก็ได้นะ
ได้
อ่ะห้าหกเจ็ดแปดฮู
อ้าว ไม่ใช่อย่างนี้
เสร็จแล้วเหรอไบร์ท
อย่างนี้นี่
ฮูอันนี้รอบสองถ้าเป็นจบแบบเนี้ย
อ๋อ
ฮู
แต่ของไบร์ทแคทโอเคแล้วอะ
อ๋อฮู ฮูเลยเหรอ
ฮู ฮู อืมมีสองแบบนะลองดู อ่ะขอดูเอางี้เดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอเลยแต่ว่าถ่ายสองแบบเลย จริงๆอ่ะอยากจะเพิ่มไปตรงรัก นิดนึงอ่ะไหนลองเดินหันหลังชนกันดิท่อนฮุกแรกอ่ะ
โอเคค่ะ
หันหลังชนกันมันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ๋อตกใจ
มันมาจากอะไรนะ ก่อนที่จะฮุกแรกอ่ะ เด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 
I will เออไม่ใช่ I will I
ไม่ใช่
ใช่มาจาก J don't know
I'm lucky I'm in love
มาเรื่อยๆไง
ฮุกแรกที่จับมือกันนะ ที่มีแค่สามอันอะ
ก็แหละ ก็ชื่อก็ใช่ก็เป็นเด
ไม่ใช่ทีเน็ต ทีเน็ตร้องอะ
อ๋อเออว่ะ
เบอร์ละ
เออใช่ค่ะ
อืมไม่จะให้ทำแค่นี้สมมุตินะอาโซ่อยู่ด้านนี้ถูกป่ะหันหลัง อ่าหันหลังแล้วก็จะเป็นแค่แบบ แค่ขันเนียนเหมือนแบบ เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วมันก็รักรักกันดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรมันก็เหมือนรู้ใจกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยในความรู้สึกอะ
อ๋อ ดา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 
ดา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 เออแล้วหันหันหันหน้าเข้าหากันเลยก็ได้มันคือปกติมันจะเป็นแบบดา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 แต่นี่เขาเป็นแบบ ดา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  best friend เออ
ดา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 
ดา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  ดา best friend เออแล้วที่เหลือก็เล่นเหมือนเดิมแค่นั้นเอง
ดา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 
นะ นะ
อ่ะงั้นซ้อมหนึ่งรอบก่อนแล้วค่อยถ่ายวิดีโอสองรอบในแบบขี่คอกับไม่ขี่คอ
ไปไปยืนรอ เออไปเปิดให้หน่อย
ถ้าจะพูดให้คน
ถ้าขี่คอมัน smooth มันก็น่ารักหรอกแต่พอมันไม่ smooth อ่ะเหมือนภาพเหมือนเหมือน
ถ้าได้คนเปิด ไป เปิดดิ
เอ้าไปเปิดให้หน่อย
หรือว่าฟันไปเลยดีกว่าไม่ขี่ดีกว่า แต่
ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดครูแต่บอกครูง้อว่าถ้าครูง้ออยากให้ลองขี่ก็ได้แต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าตอนจบอ่ะ ตอนจบเพลงอ่ะก่อนจะฟังคอมเมนต์แล้วสมมุติว่าภาพแคปอ่ะอีกคนนึง อย่างเงี้ยกับ ภาพที่มันออกทางทีวีหรือภาพเราเองอ่ะ ขณะที่โซ่อาจจะแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะอืม
ได้ครับ
ให้ให้เลือกให้เลือกให้เลือกที่มั่นใจ
เอาแบบนี้ดีกว่า
เอาอันนี้ก็ได้
เขาเรื่องร้องอีกครู
ใช่ค่ะเดี๋ยวมัน
อืม
อันนั้นอีก
มันก็น่ารักนะแต่มันต้อง smooth
ค่ะ
งั้นจบเลยนะ ฮู
ท่านี้ได้ครู
ฮูฮู ฮูอย่างนี้นะโอเค
ท่านี้ได้ครู
ไม่ต้องโดด
ฮะ
โซ่อะ
เออ
อะไร
ขนาดไบร์ทไม่เคยเห็นเลยนะ
น่ะ iPad อะไร Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean.
ขี้โวนิดนึงขี้โวนิดนึง
Sky, oh my baby, I'm tired.
I hear you in
เออขี้โม้กันนิดนึงเนาะเล่นเวอร์นิดนึง
Across the sea, I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. I'm lucky I'm in love with my best friend.
Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
เออแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
Ooh,
แบบนี้ก็ได้
They don't
They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye,
I wish we had one more kiss. I wish for you. I promise you I will. I'm lucky I'm in love with my best friend.
Lucky to
have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
I'm lucky we're in love in every way.
Lucky
to have stayed where we have stayed.
Lucky to be coming home someday. And so I'm sailing.
ยังไม่ลงกัน
มันจังหวะร้องไง
พี่คิม
When we meet,
ไม่ขี่คอดีกว่า
You hear the music, feel the air. They put a flower
In your hand. Now the reason for the tree was all the pretty. Yeah, I see as you walking, spinning round. You hold me right here, right now.
I'm lucky I'm in love
with my best friend.
Lucky
to have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
I'm lucky we're in love in every way.
Lucky
to have stayed where we have stayed.
Lucky to be coming home someday. Ooh, ooh, ooh,
ถ้าสุดแขนได้ไหม รอบนี้ไม่ดีเลยเล่นไม่ชัดสักอันหนึ่งเลย แทบทุกอย่างเลยทั้งเนสด้วยตอนที่แบบ one more kiss อันนี้ก็ one
ไม่ใช่ โซ่เอามาตรงคำว่า kiss ดิ one more kiss ได้ไงเอา one more kiss พุ่งมา kiss เขาจะได้ออก
แต่แต่เนสจะต้องรับเรียกต่อจากโซ่สมมุติว่าเขา kiss มาตอนไหนมันเฮ้ยมันก็ต้องตอนนั้นเลยแล้วก็
โอเคค่ะ
ไอตอนท่อน เอ สอง อ่ะที่เราชอบลืมอ่ะ มันลืมไปหมดเลยจริงๆแล้วก็ตอนไอก่อนที่จะมา Lucky อ่ะก่อนจะ hook อ่ะที่เราจะหันหลังทำอะไรนะออกมาอยู่มาใหม่ไอตรงเนี้ย
โอ้ ฮุกแรกอะเพิ่งเพิ่ง
ฮุกแรกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเลยค่ะฮุกแรกเอาไงดีอ่ะ ก็อย่างที่หันหลังชนกัน
ตอนเราเปลี่ยน ฮู อ่ะตอนนั้นก็เปลี่ยนไปอีกเป็นฮุกสองแล้วครับ
ได้แต่ฮุกแรกแบบเมื่อกี้ก็น่ารักนะ
แบบแบบ
คือแบบเมื่อกี้ที่มันไม่ทันแล้วมันค่อยแบบหันมาเอ๊ะแล้วฮุกสองค่อยมาเป็นแบบลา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  งงไหม
อ๋อ เข้าใจครับ
เข้าใจปะเมื่อกี้
Have been
เมื่อกี้ท่อนแรกอะโอเคละแบบเมื่อกี้เลยที่มันกระโดดมาแบบ เอ้ยแล้วพอฮุกสองอะค่อยมาเป็นนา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  โอเคไหม
เปลี่ยนมันเปลี่ยนตรง
อืม
best friend แล้ว Have been lucky to be coming home again
ไหนลองไปดิไปตั้งแต่ตรงนั้นดิ
แต่มันลงถ้ามันชี้คำว่า best friend อ่ะมันจะ ตรงความหมายด้วยไง
ไม่ต้องชนกันก็ได้คือแค่แบบ นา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 นี่นาย best friend เพราะว่านี้มันไม่ต้องจะชนหรือไม่ชนไม่ไม่ซีเรียสอืมแต่แบบเมื่อกี้ก็น่ารักดี
best friend best friend
แต่ว่ามันเดินไม่ทันอย่างนี้
อ่ะเมื่อกี้จบจากอะไรมา
ตอนแรกมาจากไหนนะ ตอนแรก
จบ ตรงนี้ครับ จบตรงนี้
อ่า ลองว่า
ฮุกแรกมันเดินวนกันใช่ไหม
ต้องหลังฮุกแรกห่างหลังฮุกแรก
มันก็เลยเปลี่ยน อืมมันก็เลยเปลี่ยน blocking ไปหมดเลยอะ
ก็เออ
อืม
เออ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  have been you will have me home again
อะไร happy
have been ครับ have been ฮูฮู
โอ้
ฮูฮู ฮู
โอ
ก็
้
they don't
They don't know ปกติมันจะอยู่ทางนี้มันต้องจับมือ ถ้าเป็นทางนี้อ่ะ
เนนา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 
โซ่ก็ถือไว้ด้านนี้แล้วก็จับมือด้านนี้ They don't know how long it takes
ก็ต้องเปลี่ยนหมดละเปลี่ยนท่าหมดเลยอย่างนั้น เป็นด้าหมดเลย
ก็ใช่ไงปกติมันอยู่ด้านนี้ไงแล้วเราจะอ้อมไปยังไง
ก็ They don't know how long it takes
แค่วนกันนะแค่เดินวนกันอะ
waiting for love like this
เออเอาใหม่มันเป็น
แค่อันเนี้ยคิดอะไรมาก
อ่ะ They
They don't
Don't
don't know how
know
how long
long it takes waiting for love like this
waiting for love like this
จับมือ
Every time we say goodbye Every time we say goodbye
เออ Bye
I wish we had one more kiss I wait
one more kiss
เนสเนี่ยสามารถวันถอยขาได้อีกมันจะได้ลายอย่างขึ้น
for you
one more kiss
เออ อ่ะ one more kiss ใหม่
I
One more kiss I wait for you I promise you I will
kiss for you I promise
I I'm lucky I'm in love with
อ๋ออ๋อ
I'm lucky I'm in love with my best friend
อย่างนี้ได้ไหมคะเป็นเอาเอามาเอาเป็น I'm lucky I'm in love with
ให้มันเป็นจังหวะเดียวกันให้ได้ เพราะว่าเป็นเพื่อนซี้
I'm
I'm luck
สอง
I'm luck
Lucky
I'm lucky นะ
พักอ่ะเก้าพักเก้าพัก
I'm best friend
อืม
I'm lucky นะนะนะ with my best งั้นเป็นคำว่าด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 า
หนูไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ ปกติมันเป็นสองครั้งรัวใช่ไหมคะแต่มันจะเป็น I'm lucky I'm in love with my best friend
อ่ะเอาช้าก็ได้ถ้าไม่มั่นใจดังนั้นต้องหันหลังชนกันให้เร็วนะดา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  more one more kiss
One more kiss I wait for you I promise you I will I I'm lucky I'm in love with my best friend
เออ best friend ดังนั้นดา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 
ดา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 
จับเป็นเพื่อนซี้จริงๆต้องจับความรู้สึกให้ได้นะ
เอามา
ทำไม
แล้ว I I'm lucky I'm in
เอาใหม่
เขามารักอ่ะเออหนึ่งสองสาม
I'm lucky I'm in love with my best friend
เออ
Lucky to have been where I have been Lucky to be coming home again
เอาอีดึงเข้าดึงออกเราลืมไปหมดแล้ว
ลืม อีก
ก็ก็เปลี่ยนไงเมื่อกี้
ไม่ รู้อยู่เปลี่ยนก็เสริมนี่ก็เสริมอัน
เหมือนเดิม มันเสริมเข้ามา
ที่
บอกแล้วว่าไม่มีลดมีแต่เพิ่ม
เข้าใจไหม
ไม่รู้แต่อีท่อนเมื่อกี้มันคือท่อนฮุกแรกใช่ไหมคะ
ไม่นี่
สองเน็ตหลอน
มาเอาใหม่มา เดี๋ยวไล่ให้เลย จะได้ไม่งงมาตั้งแต่
เน็ตยังหลอนเลยนะ
One more kiss ใหม่เลย
เออเมื่อคืนนอนดึกเว้ย
หลอนมาก
มา One more kiss ใหม่เลยนะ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 เฮ้ยเร็วหนึ่ง
One more kiss I will go I promise you I will
I
I'm lucky I'm in love with my best friend Lucky to have been where I have been Lucky to be
โยกไหม
coming home
ก็เหมือนเดิมนะเห็นปะ
Lucky I'm in love in every way Lucky to have stayed where we have stayed Lucky to be coming home someday
ตึง
อย่าลืม
กระแทกเร็วหน่อย
อย่าลืมนี่
Home someday ปึ้ง
โอ้ย
อ๋อเนี่ย Home someday ปึ้ง
ปึกปึกโกทำอะไรทำเหมือน สาเหตุที่เขาจะกระทุ้งก็เพราะว่าทำเหมือนจะหอม
Home someday.
อืม
Some sailing
เฮ้ยมันมีจังหวะอยู่อย่าเพิ่งไม่ใช่กระแทกแล้วร้องเลย แล้วนี่
โซ่อย่างนี้แหละตอนกระแทกไม่สนใจเลย
กลัวท่อนนี้อ่ะ
ไม่ไม่งงมานี่แป๊บแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
ไม่ใช่ กลัวท่อนนี้มันจะร้องไอโซน sailing ผิด
ก็ก็จะเปิดเฉพาะท่อนนี้แล้วลองทำดูแป๊บนึงนะคะครูนุ้ย
อืมมันมีดนตรีเหลืออยู่โซ่ไม่ต้องรีบ
ว่า ใช่มันมีดนตรีเหลือ
เพราะเวลาโซ่รีบโซ่เคยร้องก่อนเพลงตลอดเลย
ก็เพราะโซ่รีบไงมันถึงเข้าผิดอ่ะ
เต้นก็ก่อนเพลงร้องก็ก่อนเพลงมันเลยไปเร็ว
Tell me
I wait for you.
I promise
Lucky to
Have been where I have been.
Lucky to be coming home again. I'm lucky
We love it every way.
Lucky to
Have stay where we have stayed.
Lucky to be coming home someday. So I'm sailing
Sailing
to the sea, to an island where we meet. You hear the music, feel the air. I put a flower in your hand.
Know the reason, know the days, know the pretty. You I see as one walking, spinning round. You hold me right here, right now.
I'm lucky,
Right here, right now.
my best friend. Lucky to
Have been where I have been.
Lucky to be coming home again. I'm lucky
Love it everywhere.
everywhere. Lucky to
Have stayed where we have stayed.
Lucky to be coming home someday. Ooh, ooh, ooh,
มือยาวๆ สูงๆอ่าเดี๋ยวซ้อมใหม่โซ่ตอนนี้ก็เหมือนกันที่แบบก่อนที่เราจะไปร้องอ่ะเขาก็ทุ้งเรามาแล้วแบบตึง ไม่ได้มันต้องแบบ มันต้องแบบรับ react นิดนึงอ่ะแล้วก็ไอ้ตรงหูอ่ะอย่าต่างคนต่างหูมันเป็นแบบโซ่เป็นอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ต้องแบบ
มองหน้า
ยังเล่นกันอยู่เออแล้วก็เนส right now แต่ถ้าลืมจริงก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่
ค่ะค่ะ
บอกไว้ก่อนไง
Right here right here right มันยกไปแค่นั้นแล้ว
ขนาดปะโซ่มา
โซ่
อ่านะนะ เหมือนแค่แบบอิงก็ได้อิงหลอกแค่นี้เอาคางแค่นี้ก็ได้เออ
You hold you hold me right
Right here right now
I'm here right now เฮ้ยมัน
อืม ถนัดไหม
ไม่ถนัดค่ะ เดี๋ยวขอเป็นอิงแอบแล้วกัน
แต่ทำให้ขามันเปิดแล้วกันถ้าไม่ยกขาก็ขอให้เปิดตัวขึ้น เออหรือว่าอะไร here right now
Here right now
เออเอออันนี้ก็ได้เพราะว่าไม่งั้นเนสจะหนีบมากเลย
โซ่
อ่ะลองกับเพลงเต็มๆหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบอกคุณง้อให้ก็ได้ว่าเอาแบบคุยกับน้องแล้วแล้วก็ ดูคือจริงๆมันก็น่ารักแหละแต่เราไม่ smooth จริงๆเราไม่อยากเสี่ยงวันพรุ่งนี้
มันมันใช่ค่ะเพราะว่ามันก็แบบพอพอเข้าเพลงจริงแล้วมันยังนึกอยู่ว่าต่อไปทำอะไร
อืม
อ้าวพี่ไบร์ท กินข้าว
มาเปิดเพลงอ่ะ
อ่ะรอบหนึ่งเร็วหรือจะถ่ายเลยซ้อมรอบหนึ่งแล้วถ่ายรอบหนึ่งจบ
ครับ
ถ่ายถ่ายเลยก็ได้ค่ะ
ไบร์ทถ่ายให้เพื่อนหน่อยด้วย
ถ่ายเลยก็ได้โซ่เอาจริงๆอะ อยู่นู่นตรงกลางดิ
กล้องอ่ะ โทรศัพท์มีไหม
โทรศัพท์ไว้อยู่ไหน
หอยโซ่ไม่มีเหรอ
เออโทรศัพท์ไปถ่าย
โทรศัพท์อยู่ข้างนอก
ใครกดอ่ะ
คุณเปิดให้ได้ไหมครับ
แหม ใช้อ้อมๆใช่ไหมไบร์ท ขอบคุณพร้อมยัง
พร้อมไหมครับ
ห้าสี่สามสอง
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
But I hear you in my dreams. I feel the whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. And lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been.
Lucky to
Lucky to be coming home
Lucky to be coming home again.
again. Ooh.
โอ้โหไม่หรอก
ทำไมคะ
เน็ตมั่ว
เอาใหม่
มันเอ้ยเขาเดินผิดเขาเดินผิดขอโทษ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 
ไม่รู้ล่ะใครมั่วไม่มั่วไม่รู้มันคือโชว์ของเรามันคือโชว์ของเราเรา
โซ่
โชว์ของเราเน็ต
ต้องช่วยกันประคองโอเคไหม พี่ยังเชื่อในเราทั้งสองคนเสมอ
ไม่ได้ โอเคครับ
โซ่ขอติดนิดนึงพี่ไม่อยากให้โซ่เป็นอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแค่แบบเออขยับนิดเดียวพอของโซ่มันดูเป็นแบบ มันไม่ได้เข้ากับเพลงเลย
ครับ
อะไรคะ
เอ้า กำลังเก๊กหน้าอยู่ใช่ไหมอาจจะขยับนิดนึงอืมอืมอืมนิดเดียวแค่มองหน้ากันเหมือนเล่นกันนิดหน่อยค่ะ เอามามามาฮะ ไม่ต้องขยับเยอะแค่นิดเดียวแค่เหมือนมอง หน้า
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
I hear you in my dreams. I feel the whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been.
Lucky to be coming home again. Ooh, ooh, ooh.
They don't
They don't know how long it takes waiting for love like this.
Every time we say goodbye,
Every time we say goodbye, I wish we had a one more kiss. I wait for you.
I promise you I will. I,
I'm
lucky I'm in love with my